สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สายอีกแล้วพี่น้อง สวยอีกแล้วครับ สายอีกแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เติมก๊าซอยู่ที่อำเภอบัวลายนะครับหนองบัวลาย ปั๊มก็จะโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าสายแล้ว เหลือเงินอยู่400พี่น้องเดี๋ยวเนี่ย500นะครับเหลือตังค์อยู่500ผมจะเติม400นะครับ เติม400เหลือไว้100นึงมาจะกินข้าวครับโอ้แลนรถคือลำบากเลยวะ พี่น้อง นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในปั๊มนะครับท่านผู้ชม มันสายมันสวยแล้วครับข้าเจ้าลังหนีออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ผมคนเดียว นะครับ มาก็ได้เติมเลยนะครับไม่ต้องรอ นะครับ ก็เติมก๊าซอยู่บัวลายครับ ปลายทางก็101นะครับท่านผู้ชม ปลายทางอยู่ที่101ครับ ปูนนะครับได้ปูนออกมา4 ทุ่มครับ ออกมาแล้วไปว่าได้เลยเติมก๊าซแล้วนอนอยู่ปากช่องกัน นะครับ ตื่นจากปากช่องตี 3นะครับ วิ่งมานอนอยู่ อีกอย่างอีกตาสังลาดบัวขาวนะครับ มานอนอยู่ตาช่างลาดบัวขาวอีก นะครับ แล้วก็ ตื่นขึ้น แล้วก็มานอน <laughs> นอน3 เดียวพี่น้องนอนใหญ่มากับทาง นะครับ ถ้าแมันเบอร์19บ่โทรไปปลุกนี่ว่าท่านลุกละเด็กบ่าเป็นแต่ฮอดบ้านวะ ที่ได้อยู่
ฮอดอยู่ดอก
150 บาทวะ <laughs> เติม400ครับเหลือไว้100นึง ไว้ถ้าไปกินข้าว นะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันครับ คันตำรวจตั้งด่านอยู่ยังพ้นนี่ ได้เอารถให้เขาเลยนะ <laughs> ไม่เงินใจ รู้สึกว่าหมอแบตนี่สิเริ่มห่างแล้วดิคือยังไงวะ คือหมอก็เติมน้ำกันไปวะ หมอแบตนะครับรู้สึกว่าจะ ไปแล้วดินะ เอาละคันหนึ่งของมาให้เรารถงามๆโอ้ รถงามๆข้างเสียเครื่องหนึ่งวะ <laughs> นี่ครับ ก็จะเดินทางต่อนะครับท่านผู้ชม อ๋อมันสวยแล้วครับจอดเห็นจอดหัวไม่ได้แล้ว <laughs> ขาประจำครับเจ้าเก่าครับ สวยตลอดผม <laughs> บ่เคยได้คิวแรกนะของจ้าจ้า ขาประจำครับขาประจำโอ้ยเมียพี่น้องจะกี่วางเลย เรียนรถเดี๋ยวว่าสำบายเด้อครับ อันบ่แข็งนี่ลีนี่ โอ้บ่ได้หรอกครับ ต้องร่างกายต้องพร้อมต้องกายต้องเต็มต้องกายต้องฟิตเปี้ยสุดละ จังอีไหนนะครับของผมเดี๋ยวนี้มันเหลือ พอ 60% ว่า <laughs> ร่างกายก่อยอะแล้วแย่เอิดอยู่นะ ไอ้ที่วางเดนะครับ ก็ขับไปครับ จอดมาได้ครับ ถ้าหยุดวันไหนก็คือไม่มีตังค์ใช้วันนั้นนะครับ <laughs> รู้สึกว่าวันนี้น่าจะได้หยุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป เดี๋ยวผม ให้ช่างนะครับให้ช่างทำบ้านให้ใหม่นะครับ ตีต่อเติมไม่ใช่ทำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่า เห็ดลงไปหันเบิดอีก จากหมื่นวะ น่าจะ40,000นะครับ40,000 กว่าๆนะครับ ทำฝ้านะครับ ตีฝ้าไหม40,000 40,000กว่านี่แหละ40,000ต้นๆนี่แหละ 43,000 44,000 45,000ประมาณนี้นะครับบ่เกินนี่หรอก หรือสิเกินก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูกันว่า มันสมควรบ่สมราคาบ่นะครับเป็นฝ้าฉาบเรียบครับอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับเดี๋ยวจะถ่าย แล้วก็ เดือนนี้ผมใช้ตังค์หมด 80,000 ป้าโทษ 80,000 ตัวนี้ไหม โอ้ว่าอยู่เงินข่อยไปใส่เบิด เลยเงินในบัญชีมีเงินอยู่ 80,000 หนึ่งอะ ติดหนี้อีกต่างหากตัวนี้ไหมโอ้ มาลองคิดเบิ่งนะ ซื้อเทรลเลอร์ 40,000 เทรลเลอร์รถเกี่ยวนะครับแล้วก็ไม้เห็ดฝ้าอีกที่หลักๆเลยที่นี่ ที่หลักๆเลยนะครับ ที่ได้ใส่ตังค์เป็น 80,000 บาทตัว ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่า อันนี้อันนั้นค่ากิปาถะค่าลูกไปโรงเรียนค่า เมียใส่อยู่บ้านอีกโอ้เดือนนี้เบิดเงินเกือบแสนตัวนี้ไหม ขี้แตกว่าวัว <laughs> ที่ไปหาใส่กันเนี่ย ว่าใส่กับใส่เนี่ย ตังหมดเลยครับเงินหมดเลยในบัญชี บ่เหลือจักบาทเหลืออยู่600 700นะครับ เงินเดือนลูกชายออก <laughs> เงินเดือนบักคิวออกครับ เงินเดือนน้องที่คิวออกนะครับ600 บาท นั่นแหละเหลือติดถุงอยู่เท่านั้นแหละติดบัญชีอยู่เท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้ก็เมื่อวานวันที่1นะครับก็สิ้นเดือนนะครับ พอดีก็จะได้เงินเดือน มาห้องถุงไว้แต่ใส่ซ้ำได้เรียนรอบไหมอยู่ที่อาจารย์นี้ ก็เลยตัดสินใจเอาเลยนะครับเอ็ดเลยเบิดกับเบิดบ่ว่ากัน หาใหม่ครับเบิดแล้วหาใหม่ นะครับ แล้วก็ เงินรถดำก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเงิน ที่บ่อยากเอามาใส่นะพี่น้อง ตังรถดำนะครับ คือหาได้เท่าใดอยากให้มันเหลือเท่านั้นเลยนะบ่เอามาใส่นะครับ ผมแบ่งตังเป็น2ชุดนะครับ2ก้อนนะครับก็คืออีกบัญชีหนึ่งก็คือของรถดำนะครับอีกบัญชีหนึ่งก็คือ ของรถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์จะเป็นดูแลหมดทุกอย่างนะครับทั้งครอบครัวทั้งงวดรถนะครับ ทั้งค่าอยู่ค่ากินทุกอย่างครับคือของรถเทรลเลอร์หมด นะครับ รถดำเหลือเท่าไหร่ก็เก็บ อย่างเดียว นะครับ รถเกี่ยวนี่ก็สิคิดว่านี่สิเอา ใส่บัญชีมันคือจังได คือสิ น่าจะเอาใส่บัญชีรถดำนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นงวดของมันเองนะครับ เพราะรถดำก็หาช่วยรถเกี่ยวเหมือนกันครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมมาบ่นให้ฟังครับ <laughs> ตอนนี้รู้สึกความรู้สึกตัวเองนะครับตอนนี้นะครับรู้สึกอยากแล้วนะครับ อยากได้แล้วนะครับ มีอยู่ในใจแล้วครับที่ผมจะเอานะครับ เดี๋ยวยังไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเหตุบ่ได้นะครับคือว่าสิเอานั่นนะครับ คือว่าสิเอา คือบ่เอาเทียนะครับ มันต้องอยากมีความอยากนะครับ <laughs> อยากเฉยๆนะครับ แต่ยังไม่มีตังค์นะครับก็ต้องรอไปก่อนสักปีหน้านะครับ เดี๋ยวเบิ้งรถเกี่ยวมันก่อนนะครับเดี๋ยวดูรถเกี่ยวครับ ถ้ารถเกี่ยวมันดูแลตัวเองได้ก็คือเอาเลยครับ เอาแน่นอนนะครับน่าจะเป็นปีหน้านู่นแหละ ให้รถเกี่ยวดูรถเกี่ยวปีนี้ก่อนนะครับ อย่างรถดำเนี่ยครับรถดำมันดูแลตัวเองได้นะครับ ผมก็เลย ตัดสินใจเอารถเกี่ยวนะครับ ทีนี้จะดูรถเกี่ยวว่ามันดูแลตัวเองได้ไหมนะครับ คำว่าดูแลก็คืองวดมันนั่นแหละพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันดูแลตัวเองได้ไหมนะครับถ้าดูแลตัวเองได้ก็คือ เอาเลยเอาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ที่เอาจักรยานคือเอามอไซค์นะครับก็เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมองหามอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ มอเตอร์ไซค์จากขั้นนะครับให้บอก ลูกชายไงนะครับมันไปโรงเรียน รู้สึกว่ามัน อยากเครียดในพออังใดดอก แต่ว่าเป็นหยัง ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวจะหาซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้นะครับ หามอเตอร์ไซค์มือสองนะพี่น้อง <coughs> มีท่านผู้ชมผู้คนไหนมีไหมครับ เวฟร้อยเวฟร้อยอ่ะเวฟธรรมดาอ่ะเวฟไอธรรมดาเวฟร้อยไอตัวเนี่ย เวฟร้อยเนี่ย โอ้ลืมหลุด GPS ลืมตลอด นะครับทนฟังเสียงไปก่อนครับติ๊กติ๊กติ๊กอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ยเปิดเสียงพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมกันอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ งานไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากคลิปที่ผมทำจะทำเป็น เน้นไปในทาง ทำมาหากินนะครับ แนวทางไปทางนั้นนะครับ คลิปที่ผมทำนะครับ เป็น กำลังแรงใจนะครับให้ วัยรุ่นนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับขึ้นใหม่อย่างเงี้ย นะครับที่เป็น เสียแล้วก็เยอะนะครับที่เป็นเสียเป็นอะไรแล้วก็เยอะนะครับสำหรับ เด็กวัยรุ่นนะครับ อย่างเท่าแก่ ที่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับก็ ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ แต่มีแมคโคร 3-4 คันนึงนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เอาให้ดูกันเพลินๆไปเลยนะครับคลิปนี้ เป็นแนวทางในการ หาตังหาอะไรอย่างนี้นะครับคลิปที่ผม เน้นผมจะเน้นไปในทาง ทำมาหากินมากกว่านะครับ การแต่งรถแต่งราผมจะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็แต่งอยู่ครับจะเอาอยู่ นะครับ ร้อยเงินออกก่อนนะครับจะเอาอยู่จะเอาอยู่ <laughs> วันมาบ่เอานะครับ ตอนแรกว่าจะใส่ขากระจกแล้วแหละ แต่ว่าขันไปขันมามันเข่าคือเก่าเรา <laughs> ว่าหันขากระจกสั้นเดินๆผมไว้ซื้อไหม ใส่ขาเหลียดจะว่าเลย นะครับ ตอนนี้ก็ทั้งบนอยากได้ผ้าใบใหม่ด้วยนะครับ ผ้าใบใหม่บังฝุ่นใหม่นะครับอยากได้ ผ้าไอ้บังฝุ่นใหม่นะครับ พื้นข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะใส่ใหม่นะครับ ผ้าที่ใส่นี่จะโดนเราไว้ใส่เกียร์ นะครับ ก็เลย รอไปก่อน <laughs> รออยู่ที่ละ นะครับ มือใดพร้อมพุ่นละ หาตังค์ได้นะครับอย่างเรามาทำงานนะครับ จังผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานั่นก็คือกันนะครับหาเก็บเงิน นะครับจังใดเขาก็ได้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านเขาคือเขานะครับ เก็บเงินเก็บทองไว้หลายแล้วก็ เอามาเฮ็ดมาสร้างอยู่บ้านเขานะครับ เป็นมาเฮ็ดอาชีพให้เจ้าของนะครับ เก็บไว้ได้หลายล้านก็มาซื้อแมคโครซื้อรถดำนะครับหรือว่าซื้อรถไถ ทางใดเฮ็ดนานะครับ หรือว่าคัน ผู้ใด บ่มีนาอยากค้าขายมาเปิดปั๊มน้ำมันนะครับ เปิดปั๊มน้ำมันน้อยๆไว้ถ้าเก็บกินมื้อละ คันละ30 บาท20 บาทอย่างเงี้ยนะครับน้ำบ้านเฮาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นรายได้นะครับ หรือว่าจะเปิดร้านขายของชำนะครับเปิดมินิมาร์ทน้อยๆนะครับ ก็มันก็เป็นแนวทางนะครับ ผมยังคิดอยู่เลยนะครับ ผมว่าจะเปิดร้าน เล็กๆให้เมียขายอยู่บ้านนะครับ ขายของชำนะครับขายพวกเหล้าพวกเบียร์นะครับเพราะบ้านผมมีซื้อใบไอ้นั่นไอ้ไม่ใช่ซื้อเลยไปขอมีใบแบบของกรมอะไรนะกรมสรรพสามิตอะไรนะครับนั่นแหละ ใบขออนุญาตถูกต้องนะครับอยู่บ้านมีแล้วนะครับ มีใบขออนุญาตเรียบร้อยนะครับขายเหล้าขายเบียร์ขายบุหรี่นะครับ เครื่องดื่มทุกชนิดนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเป็นร้านค้าอยู่แล้วนะครับ นั่นแหละ เสียภาษีถูกต้องนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่อยากค้าขายนะครับ พออยากเรียนดินเรียนรถไหมคะ ซื้อรถดำนะครับหรือว่าจะมาซื้อรถล่องหรือซื้อรถหัวลากอย่างนี้แล้ว ก็ได้คือกันนะครับคันบ่มักเรียนดินเรียนหนังอยู่น้ำบ้านนะครับ มาซื้อรถหัวลากมือสองกับล้านกว่าบาทเองครับบ่แพงนะครับ ดาวนะครับพูดถึงเรื่องดาวก็ประมาณมีตัง มีเงิน400,000ไปมีเงินแสนไปเอาอย่างที่รถ ทุกวันนี้เอาง่ายครับออกรถนะครับออกง่าย มีเงิน200,000นี่ไปเอารถ นะครับ สบายสบายครับ แต่ว่า ผมอยากอยู่บ้านพี่น้องนะครับแต่ว่าผมเถอะ ผมชอบชีวิตอยู่บ้านนะครับใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ยามมื้อแลงไปตัดหญ้าให้งัวนะครับ ยามมื้อเว้นก็แล่นดินยามมื้อเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียน นะครับ ยามมื้อเว้นไปแล่นดิน ทำมาหากินไปแนวนั้นนะครับ ยามมื้อแลงเข้าบ้าน นะครับ ไปหับลูกตัดหญ้าให้งัวอย่างนั้นแหละครับโอ้ยสุดยอดแล้วชีวิตอยู่บ้าน บ่ได้มา เสี่ยงแบบหลังพวงมาลัยเองสินะครับแต่ไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับขับรถนะครับดีนะครับ ผมตั้งหลักตั้งฐานได้ก็อาชีพขับรถนะครับ ผมตั้งหลักได้ นะครับ ผมเงยหน้าเงยตาได้ก็ย้อน อาชีพขับรถนี่แหละครับ ก็บ่ได้มีหลายหรอกครับแต่ว่าก็ พอได้อยู่ได้ใช้เนาะพอได้ อยู่ได้ใช้นั่นแหละพี่น้องนะครับ ก็ ทุนธ.ก.ส.คือเก่าล่ะอิหยังก็ได้ <laughs> นะครับ ทุกอย่างก็ไปหาพ่อใหญ่อยู่ธ.ก.ส.พุ่นล่ะ นะครับ เฮ็ดสร้างไว้นะครับแล้วก็เฮาก็เอา แนว เงินหมู่นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่าเอาไปเล่นไปเที่ยวไปกินไป ก็ได้คือกันล่ะพี่น้องอยู่ที่คนดอกนะครับ บางคนชีวิตวัยรุ่นนะ ชีวิตวัยรุ่น เงินหาได้มานี่ก็ ต้องใช้ให้มันเบิด <laughs> คือผมตะกี้เอาเงินขึ้นเหลียวเดือนนี้แม่เนาะ โอ้โห ดูครับ หนายักษ์ครับผม สีฟ้าสดใสนะครับอ่ะถึงเมืองพลแล้วนะครับก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับมันจะหลายนาทีเกินไปนะครับ17 นาทีแล้วเดี๋ยวมีคนเบิ่งนะครับ เฮ็ดให้ไอ้นั่นเต็มๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> เอาให้เบิ่งกันเพลินๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะ ดูให้เพลินๆไปเลยนะครับถึงเมืองพลเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหวังว่าผมพูดไปเมื่อกี้คงจะเป็นแนวทางความคิดให้ น้องๆ เพื่อนๆทุกคนหลายๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าผมพูดคำไหนผิดก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ